สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกมื้อนี้หยุดงาน บ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้อง พาพี่พาน้อง เข้าป่าก่อนมื้อนี้ หาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหอนก่อนพี่น้อง เข้าป่าแม่มินี่ย่างนำหน้าพาทางพุ่น เจ้าบ่เข้าเลาะบ่หนูดอนเนี่ย หึ มีบ่ทางเข้า
สบายดีพี่น้อง
ไปทางใดมื้อนี้
หาเห็ดนำกันเด้อ
แม่มินี่สิพาเข้าป่าพี่น้องหาเห็ด
ไปเรื่อยๆหมากยังกันพี่น้องเคยกินบ่
หมักกะบก บ่เคยแหล้วมีแต่อันนั้นแหละ หัวเขี้ยวเอาแกนมันเราจะมาพากิน โอ้ยได้รอดเอาพี่น้องเลยไป แม่มินี่เห็นแล้วพี่น้อง เว้าดังบ่ได้ เว้าดังบ่ได้พี่น้อง แม่น้องมินเห็นแล้วเพิ่นว่า ให้พี่น้อง
เบาดังบ่ได้พี่น้อง ดอกใหญ่ก็ดอกเดียว เบาดังบ่ได้พี่น้อง
เก็บได้ไหมพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใกล้เที่ยงกับเจ้าพี่น้องเอ้ย
ฝนตกใส่ ให้มันว่านนะดอกแข้งอะไรฝนตกใส่พี่น้องเอ้ย
มันก็เลยเท่า
มันก็เลย พอดีบ้านนะนะ
ป่าดอกใหญ่เลยเนาะ เนาะ
ก็ไอ้ว่าแล้วเขาเคยเอานั่นนี่ยังบ่ชื่อ
ไปเอา
เอามาปีแล้วนะเขาเก็บแถวนี้นะ
อืม เก็บเก็บพี่น้องเก็บ ไปไกลทางนึงเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้าออกเขาสิให้เบิ่งเด้อ
หลังโรงเรียน
หลังโรงเรียนอีก สงสัยเด็กน้อยบ่ทันได้มาเด้มันยังเช้า มันเขามาบ่ทันเขาดอก
เขาหาบอก
ว้ายเขาหาได้เด็กน้อยก็ได้ โอ้ยแตก อุ้ยมันพี่น้องมันมันมันดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยเนี่ย
จะเมื่อผ่าไม่ใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อวันโนนสูงนะพี่น้องเอ้ย เมื่อผ่าไม่ใหญ่แล้วนี่
อืมแล้วแต่
เราโทรมาบ้านเนี่ย
เราอยาก
เราอยากแกงเห็ด
พอดีแล้วมากับสมพรปากพี่น้องเอ้ยมันโลด คอยเด้อมันถึกน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย มันเลยอยาก
เซส่วน
อือเซส่วนในจักหน่อย
แต่แท้กับบานแกง
อือมันยังแกงอยู่ที่จริงครับเป็นฝนบ่ตกนะโอ้ย มันสิคักกว่านี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยม่วนม่วนม่วน คนทางในบ่เนาะ หาเหนียบเขาอีก
ใครจะซื้อเสียมมาสวนเอาลูก
อืม ออกหน้าป่าเดียวเขามาแหละ อืม
เมื่อวานก็แล้วเอาสุขอยเก็บ
ฮะ
โพ่นที่ก่อ
เออ
หลายกว่านี้
พูดพี่น้องยังอยู่ได้ เสียแต่มันบานเนาะ โอ้เจ้าบ่คานเขาในผมบ่ได้ดอกยังยังอยู่ข้างในพู้น พี่คานเขาแล้วนะ อันเด้ พี่น้อง ไม่ยัง น้ำเกาะ
มันสิบ่เสียงดังว่า อ่าเต็มอยู่แล้วค่ะส่ง
น้ำนะ เก็บเก็บเก็บ น้ำกระบูพี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้ย
ไก่เพื่อมัน
จะออมแต่ดอกใหญ่เลยพี่น้องดอกใหญ่ดอกหนาเลย เอ้อ หมู่เดียวพอแกงแล้วพี่น้องเอ้ย เสียแต่ผลห้ำ
มันเชื่อ
อืมได้ดอกหนึงเห็นบ่มันเถาแล้วตัวนั้น
มันถึกก่อ
ไป เถอะถอยทำไมมันเถากันเลย เขาบ่ได้พี่น้องก็สักละอยู่มีแต่น้ำกับน้ำ ไปถอยทับมันเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องไก่หนทาง ไปออก นี่ออกมานี่กับหนทางพี่น้องเอ้ย นี่ ออกมานี่กับแม่นรถนี่ ออกมานี่กับแม่นหนทางกับกระเทียงหน้าเขาเจ้า นี่ <laughs> โอ้นักเรียนกำลังมา ทางได้ละปะนุ่ยจัน นี่โรงเรียน มีหมู่เดียวนี่บ่พี่น้องเอ๋ย ปะนุ่ยกับน้ำมาสมทบกันพี่น้องรัดกันอยู่โรงเรียน
สวัสดีพี่น้อง
ไปทางไหนเด้พี่น้องเลาะจนเมื่อยเลยนะพี่น้องเอ้ยหลังจากเขาเก็บมานะ ย่างจนลอยขาแล้วเดี๋ยวนี้นะ
สมองคนเอาบ่
เห็นแต่หมองเพิ่นเอาหมองเฮาเอายังบ่เห็นอยู่ จักสิอยู่ใสพี่น้องเอ้ย ซ้ำอึดแท้ หมุนป่าหมุนดงก็บ่เห็น จักสิอยู่ดอนใดเฮ็ดก็เลย ห้อยห้อยเขาเจ้าเก็บนั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยแตกเต็น หลายพะโล ไฟไม่ป่ามันบ่ออกคือเก่า อืม ไฟไม่ป่าแล้วแหละ ปาดโทเสียงเขาเจ้า เสียวสวดอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ทันเขาเจ้าดอก โอ้ยยังมุมผ่านตาพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย เขาคิดในใจว่าไปกายเฮ็ดแล้ว มันละแม่นอะไร คนมันมาเห็นสองหมู่แล้วเด้อ
นิสัย
ย่างบึ้มบึ้มบึ้มมากกับเหยียบเบรกพลิกเลย แทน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 
โอ้ย ยังคือมาออกนะคันหน้าพี่น้องเอ้ย เออ เบิ่งหม่นจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย ผัดมาเฮ็ดผัดมาเห็นมาเห็นนั่นนี่นี่บ่ ดอกใหญ่เนาะ
อืม
อืม
ใหญ่พะลูพะงาน
กายเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ว่าสิเห็นมันมาเห็นนั่นนี่บ่นะแคมให้หน้านี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยงามเลย พี่น้อง พี่ มีแต่ดอกใหญ่
ประมาณสาม เบิ่งนับดอกก่อน
เอ อ
สองสี่ห้าดอกแล้ว เออประมาณสี่ดอก
เก็บพี่น้องเก็บ
หา
อันหมุนป้านะหมุนจนเมื่อยขากะล้าเลยเดี๋ยวนี้นะ มาเห็นมันไม่เห็นในคางให้หน้านี่บ่ ให้มันเลาะมาแต่ในที่แรกก็เห็นแล้วเนาะ จักแล้วแล้วก็ได้เข้าไปถึกซอย
เศร้ากว่าดอกผู้ใด
โอ้โหนะโอ้
เศร้ากว่าดอกพอแก่ง
พอเก่งหนึ่งไปได้นี่
เจ็ด
อืม
แปด มาหาพี่นก
พี่เด้อดอกหนึ่งพี่เด้อ
เก้า เรียบ
บ่ลามไปอีกบ่เดี๋ยวพี่ดอกหนึ่งอยู่ในพี่
เจ็ด
อืม
สอง สาม สิบสี่นับดอกอีกแล้วพี่น้อง
อืม
สิบห้า
ได้นะแกงหนึ่ง ดอกพอดอกใหญ่ๆหนาๆซะ แล้วคักที่พี่น้อง
เจ็ด แปด
เอ้ยเห็นบ่
เก้า อืมจะอ่อนเด้
อืม มันใหญ่มันหนาคักแท้เนาะ
เศร้าสี่ดอกเนาะ
ฮะ พี่ไดทางพี่ไหนไหน พี่ดอกหนึ่งอันนี้ดอกหนึ่งฮะ
อืม
เออแถวคันนี่ เอาออกนะคันหน้ายังวะ เดี๋ยวเบิ่งหาจนเมื่อย ดอกจูมก็มี ระวังเหยียบมันเด้อเบิ่งคักได้ดอกจูมดอกจิ๋มมัน แม่นนี่ว่านะ ปาดเถอะพี่น้องเอ้ยได้ขวัดเอา
บ่ฮู้ดอกยันปวกตาย
สองหัวหรือสามหรือสี่
ประมาณสามสิบดอกพอแกงโอ้ย
มันดอกใหญ่
อดขนาด
เบิ่งในเด้อเบิ่งคักๆเด้อ พี่ดอกนี่ก็บักใหญ่นะเนี่ยพี่น้องนะ
หลายดอกอยู่ไหน
ฮะนึกว่าดอกเดียวมีหมู่อีกเหรอ ฮะ เออ
ป้าเห็นอีกแล้วพี่น้อง
เจ็บทำไม
เอากับป้าพูดมาไปเบิ่งด้วยทางป้าเหรอ เออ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  หาเบิ่งหมู่ไว้ก่อน พี่น้องเอ้ย คนมันมานคนมันประมาณดอก
บ่มาเลยพี่น้องย่างกะเตะเครือสิล่มเลย
นี่จะจมว่าเมื่อย
เมื่อยย่อศพเขาพี่น้องเอ้ยถือคิงไข่เมื่อคืนนี่จนได้กินยา
เอาเนาะออกลูกนี่เนาะ
ใส่
เอาเนาะ
ฮะ
เดี๋ยว
นี่ก็ยังแม่นอยู่อ่าดอกจูมพี่น้องนี่ อ่าโถ่จูมจูบุยอยู่
อืม คนมันมาน
พี่เห็นมันขาตีนมันเสียดายดิ
บ่เลี้ยวอะไรมันอ่ะนะ
มันไปเสื้อ
อืมเลี้ยวเลี้ยว
สิได้อืมไปพี่น้องสองอันพูดดิ เถอะเบิ่งคักเด้อ
แถวแต่เหอะก็แม่นบ่ แต่เหอะ
เบิ่งคักเบิ่งคักเบิ่งคัก
ข่อยว่าแล้วคิดในใจไปไกลเฮ็ด
กายเฮ็ดแม่นบ่ ว้าย กายเฮ็ดพี่น้องเอ้ย หมดบ่
นี่ดอกมัน ดอกบุแม่เลย
อืม
ดอก
ดอกใหญ่พะโล้เนาะอือผู้พี่น้องเอ้ย แกงสดน้ำ
งามยอด หาได้สองหมู่ละค่ะเห็นเลย สองหมู่ละค่ะ
อืมเฮาแล้วยังบ่เห็นอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งก่อนเช็คเบิ่งผลงานก่อน นี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย สองหมู่เต็มตาพี่น้อง นี่ไฮหน้านะเป็นแปลนนี่แคมไฮหน้าออกในคันหน้าเขาเจ้า โอ้ยอย่าว่าเห็นอยู่บ่หนูทางน่ะ บ่เห็นจ้อย ขอไปคลิปเพียงตัวนี้แล้วพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุมงสุบอนที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชมที่เข้ามาติดตาม ที่ให้กำลังใจเฮาตลอดมาที่เข้ามาเฮ็ดม่วนๆน้ำกัน ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุหมันคนยืนเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี